An ally, an ally has been, an ally has been.
เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมซีนะครับโอเคครับคลิปนี้ครับเป็นตาที่ผมเล่นลิกเตอร์และลง rank เนี่ยเป็นตาที่ค่อนข้างตึงนะครับผมตึงแบบสุดๆรู้สึกว่าตานี้ผมชอบมากนะไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะนะครับผมตานี้ผมจะมาให้ทุกคนดูนะครับผมแล้วก็ช่องผมทุกคนน่าจะรู้นะครับถ้าใครติดตามนะผมว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะถ้าตานั้นผมชอบผมก็จะมาลงให้ดูตลอดนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งกอไปดูตอนท้ายนะครับว่าผมแพ้หรือชนะก็เราติดตามดูนะครับว่าตานี้เนี่ยมีอะไรที่มันสนุกๆแล้วก็น่าตื่นเต้นกันบ้างนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลย Let's go ก็นั่นแหละครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมโดนคิกซี่ฆ่าไปแบบโง่ๆเลยนะครับตอนแรกผมก็จะหนีแหละแต่ด้วยความที่รักเพื่อนไงก็เลยกลับไปช่วยเพื่อนนะผมแล้วก็ ตายอีกแล้วครับ เอาละหลังจากที่ผมเกิดมานะครับผมก็พยายามมากันเลนตามปกตินะภาษาของ offlane นะครับแล้วก็เจอกับเวเลนนะครับด้วยความที่ตัวเราเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบกว่านะครับผมทำให้ตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างได้เปรียบเวเลนค่อนข้างเยอะนะเวเลนมันเป็นตัวที่แบบต้องสู้ซึ่งซึ่งหน้านานๆนะมันจะได้เปรียบนะครับอย่างนี้เราก็แบบงัดงัดจนมันตายเลยนะครับผม
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ก็มาดิครับ
เอาละหลังจากที่ผมตายไปเมื่อกี้นี้นะครับผมก็ขึ้นมาเลนบนต่อนะเพราะว่ายอนเนี่ยจะสลับกับเรานะครับทำให้ผมเนี่ยขึ้นมาข้างบนแล้วก็ได้เอลซูไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็แถมซานิตตรงนี้นะอีกหนึ่งตัวนะครับผมแถมได้เป็นแบบ shutdown ด้วยนะครับผมได้มาสามร้อยยี่สิบห้าบาทนะตรงนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะหลังจากนั้นผมก็พยายามที่จะมาดันต่อตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมเนี่ยหิวป้อมมากนะครับตรงนี้ผมลังเลว่าผมจะเอาป้อมแล้วก็ออกหรือว่าผมจะเอาป้อมแล้วก็ต่อเอลซูสรุปแล้วผมก็เข้าไปเอาเอลซูต่อนะครับแต่ว่าเอลซูเนี่ยมันเหลี่ยมครับมันกดแข่งนะทำให้ผมเนี่ยเรียบร้อยเลยครับผมเรดาร์เป๋เลยครับผมตรงนี้ผมลืมดูนะครับว่าเอลซูเนี่ยมันมีแข่งอยู่นะครับผมทำให้ตรงนี้เนี่ยผมเลยตายไปอีกหนึ่งตัวครับผม
มึงกวนตีนกูเหรอ
อืมถ้าครับพี่ผมเนี่ยตวงติงพี่อันนี้ยอมรับว่าผมตวงติงพี่ แต่พี่ก็ตวงติงผมเหมือนกันต่างคงต่างตวงติงเสมอกันหนึ่งหนึ่ง
Sing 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 sing.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้โอ้โอ้นั่นไงมัน โอ้นั่นไงมัน โอ้แม่สาวน้อย
ไม่ใครมาดูเลย
หลังจากเกมผ่านไปได้ สิบสอง นาทีนะครับ ตอนนี้เกมก็เริ่มค่อนข้างเล่นยากมากขึ้นนะครับผม แล้วเพื่อนก็เริ่มรู้สึกว่าเริ่มจะเริ่มบ่นนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยโดน shutdown ไปด้วยนะครับผมทำให้ตรงนี้เนี่ยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยนะครับผม
เออดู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 พี่ดูพี่ดูพี่
โอ้ น้อยแน่
อะไร เออดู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 พี่ดูพี่ดูพี่นี่ไม่ใช่โกคูหรือเวจิต้าเว้ย แต่นี่คือเวจิโต้ และนี่คือเวจิโต้บลู กูไม่ธรรมดา
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
สักหมัดไหมอ่ะ
รับไปตีไง โอ้
จะตายแล้วอ่ะเฮ้ยไอ้สัส
เอาละครับทุกคนหลังจากตรงนี้ไปนะครับเกมมันก็จะค่อนข้างที่จะตึงเครียดนิดหนึ่งนะครับผมหลังจากตรงนี้ไปนะครับมันจะค่อนข้างตึงแล้วก็จริงจังมากนะครับผมสำหรับตรงนี้นะหลังจาก สิบห้า นาทีไปส่วนใหญ่เกมก็จะค่อนข้างเล่นนานแล้วก็จะนานยาวนะส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะถ้าเกิดไม่ถึง สิบห้า นาทีก็คือจะไม่ถึงเลยนะครับผมครับอย่างช็อตนี้นะผมงัดสนิทไปได้หนึ่งทีนะแต่ว่าทีที่สองเนี่ยผมงัดไม่โดนนะแต่ว่ายังดีนะที่นาคอสเนี่ยเข้ามาช่วยผมได้นะครับเลยทำให้ตรงนี้เนี่ยสามารถเก็บสนิทไปได้อีกหนึ่งตัวนะผม เอาละครับอย่างที่คนเห็นไปเลยครับผมค่อนข้างโลกมากนะครับเมื่อกี้นี้ ใช้ <laughs> skill หนึ่งไปแล้วก็ตามไปด้วย flicker นะทำให้แบบมันไม่ถึงแล้วก็ไม่โดนด้วยนะทุกคนแล้วก็เข้าไปเนี่ยตรงนี้ส่วนจะตายด้วยนะครับตรงนี้ยังดีนะที่ถอยมาได้นะมันมีเพื่อนคอยมา sup ผมนะครับทำให้ผมเนี่ย รอดมาจากตรงนี้ได้นะครับผมแต่ว่า teamfight เราตรงนี้ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไงค่อนข้างเสียเปรียบกว่านะเพราะด้วยความที่เราเนี่ยไม่มี buff Dark Slayer แบบทีมตรงข้ามนะครับผม เอาละครับทุกคนช่วงเวลาที่สนุกสนานที่สุดก็มาอีกแล้วครับผมคือช็อตกันบ้านนะครับผมรอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับที่เราโดนเข้ามาตีบ้านแบบนี้นะครับรอบนี้สนิทเหมือนจะรู้ตัวนะครับว่าเกมอาจจะพลิกได้นะครับเราก็เลยยืนตีป้อมสดๆเลยนะครับผมสนิทกูรีบจัด
This is what I live for.
An ally has been defeated. Your team has Shut down. An enemy has been defeated. Ultimate. Ultimate.
เอาละครับหลังจากที่เราชนะ team fight เมื่อกี้นี้มานะครับผมเราก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถได้ Dark มาหนึ่งตัวนะครับผมทำให้ตรงนี้เนี่ยเกมสามารถกลับมาดำเนินการได้ต่อนะครับผมหลังจากที่เราได้ Dark มานะครับผมทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่า buff Dark เนี่ยมันค่อนข้าง god มากนะครับทำให้ตรงนี้ครับเราสามารถกล้าเล่นได้มากกว่าเดิมนะครับผมผมก็เลยเดินอ้อมไปล้วง mage ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ผมไม่รู้คิกซี่มันไม่เห็นผมจริงๆดิผมก็เลยโดดเข้าแบบนี้เลยครับมันมองไม่เห็นผมผมก็งงกันว่าผมเดินมาอย่างนี้แม่งมองไม่เห็นผมเฉยเลยนะครับผม
Defeated. Onslaught. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
I wouldn't.
หลังจากที่ทีมผมนะครับเดินวนอยู่หน้าป้อมของศัตรูอยู่นานนะครับผมก็รอจนกว่า Dark มันเกิดนะครับแล้วทีมผมก็พยายามที่จะมาเอา Dark ต่อนะตรงนี้ซานิรู้สึกว่าจะไปดันกลางนะครับผมเพื่อจะแบบตัดคลิปนะครับผมเหมือนรู้ว่าทีมเราเนี่ยเอา Dark นะครับก็เลยรีบมาตัดคลิปให้มันสูงๆไว้ก่อนนะครับผมตรงนี้ครับทีมผมก็ทำการปล่อย Dark Slayer ไปตรงกลางนะครับแต่ว่าเหมือนที่จะได้ Dark จริงเนี่ยแต่ว่าทีมผมเนี่ยกลับแพ้ fight ซะอย่างนั้นนะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยผมกลับมาจุดเดิมอีกแล้วครับผมคือการกันบ้านอีกเช่นเคยครับผม
Shut down. Enemy double kill. Shut down.
There's nothing like being on the hunt again.
Right into it. Live for.
โจมตี ซานิส
An enemy has been defeated.
หลังจากที่เมื่อกี้เราผ่านศึกมามากมายนะครับผมก็พยายามวิ่งมาการเลนต่อนะตรงนี้พยายามดัน creep ให้สูงๆไว้นะครับ creep เรายิ่งสูงขนาดไหนนะเราจะยิ่งได้เปรียบมากเท่านั้นนะครับผมโอเคแล้วตรงนี้ครับเพื่อนเราก็สั่งให้เอา Dark นะครับตอนนี้รู้สึกจะเป็น Dark ตัวที่สามของทีมผมหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมคือเอา Dark เยอะมากนะครับผมสำหรับเกมเกมนี้นะครับตรงนี้ยอนก็เลยเข้าไปยิง Dark ครับด้วยความที่ยอนเนี่ย late game เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงโคตรนะครับทุกคนน่าจะรู้กันดีนะครับว่ายอนเนี่ยแรงจัดเลยครับ
Those who walk the edge of the darkness.
ตรงจังหวะนี้รู้สึกว่าผมจะกะจังหวะ แล้วก็ damage พลาดไปนิดนึงนะครับผมทำให้ตรงนี้ผมโดนคิกซี่ฆ่าตายแทนนะครับแต่ยังดีนะที่แบบคิกซี่มันก็ตายไปด้วยนะครับผมทำให้ตรงนี้ teamfight ค่อนข้างเสียเปรียบไปนิดนึงนะครับผมทำให้ตรงนี้ทุกคนก็เลยเดินถอยออกมาหมดเลยนะเพราะดูท่ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับผม เอาละครับทุกคนเราก็เข้ามาสู่ช่วงนาทีที่สามสิบกันแล้วนะครับผมทุกคนบอกเลยว่าตึงโคตรนะครับคือแบตผมนี่ก็คือสู้ชีวิตมากๆนะครับแดงแป๊ดเลยนะครับผมตรงนี้ตรงนี้ครับผมพยายามที่จะเข้ามาลงเอลสุต่อนะแต่วัน flicker นะผมก็เลยรู้นะว่ามันจะ flicker อยู่แล้วนะผมก็เลย flick ตามมาโดยที่แบบมั่นใจมากนะทำให้ตรงนี้เนี่ยเราได้เอลสุเป็นหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตามด้วยอลิสด้วยนะครับไม่รู้ว่าทีมตรงข้ามเนี่ยมันไปไหนกันหมดนะครับมันเหลือเหลือกันอยู่แค่สองตัวนะตรงนี้เนี่ยตอนแรกผมกะว่าผมจะเอา dark นะแต่ว่ายอนก็บอกว่าให้รีบมาเลยนะผมก็โอเคครับเชื่อใจเพื่อนก็คือ ไปบวกต่อเลยครับ
An enemy has been defeated. Your team has
ระวังพุ่มไม้
Ultimate. You have been defeated. Victory!
โอเคครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะนานมากนะครับผมผมเล่นไปนานแล้วก็ตัดคลิปแต่ค่อนข้างนานนานก็เล่นอีกนะครับผมตัดคลิปเนี่ยโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ใช้เวลาตัดค่อนข้างนานมากแล้วก็ตานี้เนี่ยสู้ชีวิต แบบสุดๆกันเลยนะผมชอบตรงไหนหาตรงไหนอย่าลืมแท็กเวลาบอกผมด้วยนะกันนะครับผมผมพูดเสียงดังมากไม่ได้นะครับเพราะว่าผม พูดอยู่ที่หอพักอยู่นะครับผมมันเลยเสียงดังไม่ได้ต้อง เกรงใจคนอื่นนิดนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
No filter, I got no filter, no filter, I got no filter, no filter, I got no filter, no filter, I got no filter.